นะครับ ช่วงที่2นะครับ เราก็จะมา ถามพี่โกศลนะครับ หลังจากที่เคยทำเปียกสลัดแห้งแกล้งข้าวไปรอบที่แล้ว ผลเป็นยังไงบ้างครับ
ดีครับ การที่ทำให้มันแห้ง การเดินของรากได้เยอะกว่าเรามันมีรากใหม่ๆในการหากินได้เยอะกว่าแล้วผลผลิตต่อไร่ก็ได้เยอะเพิ่มขึ้นครับจำนวนกอได้เยอะเพิ่มขึ้นแล้วก็ความแข็งแรงของทรงพุ่มข้าว เวลาโดนลมโดนอะไรจะไม่ล้มครับผม ครับ
อย่างนี้เราก็ได้ข้าวที่มีคุณภาพนะครับ
ครับผม
ทีนี้เดี๋ยว
ปริมาณข้าวต่อไร่ก็จะได้เยอะขึ้นครับ
ให้พี่โกศลพาไปชมกอข้าวแปลงนี้นะครับ
ครับ ครับผมเนี่ยครับต่อหนึ่งกอผมให้อยู่ประมาณ35 ถึง 40 ต้นต่อกอครับ
ครับ
ก็ถือว่าเยอะครับผม
ทีนี้นอกจากดูจำนวนหน่อนะครับ
ครับ
เดี๋ยวให้พี่โกศลโชว์รากด้วยครับ
ครับผม ครับ รากเยอะครับ
โอ้อันนี้รากยาวนะครับ
ครับผมการหากินได้ดีครับ
ดูจากความยาวแล้วไม่น่าจะต่ำกว่า30
ครับผม
นี่ถ้าถอนแบบไม่สะบัดนี่เดี๋ยวขอดูทรงพุ่มอีกทีได้ไหมครับ
ครับ ถอนใหม่นะครับ
ถอนไหมครับ ถอนทีเดียวนะครับ อันนี้ดูอุ้มดินนะครับ
ครับ
อุ้มดินก็จะเป็นตัวบอกนะครับ ในเรื่องของพื้นที่การหากินเนาะ ถ้าสนใจแวะมาเรียนรู้ได้นะครับ ที่ตำบลเวียง อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงรายครับ ขอบคุณพี่โกศลมากนะครับ
ขอบคุณครับ